สวัสดีครับ ขอผมพูดตามใจชอบครับ ขอผมพูดตามใจชอบในคลิปนี้นะครับ ผมขอเตือนตั้งแต่เริ่มคลิปเลยนะครับ ว่ามันเป็น ประสบการณ์ส่วนตัวของผมเท่านั้นนะครับ เป็นทฤษฎีที่ผม คิดขึ้นมาเองนะครับ มโนของผมขึ้นมาเองนะครับ ว่าเอ้ยมันจากประสบการณ์ของเราเนี่ย ถ้าเราจะ อธิบายทำความเข้าใจในสิ่งที่เราเข้าใจเนี่ย เราควรจะ อธิบายมันยังไงดีนะครับ ผมก็เรียกทฤษฎีของผมเนี่ย ง่ายๆเลยนะครับ ว่าเป็นทฤษฎีทุ้มกลางแหลมนะครับ ก็คือ Bass Middle Treble ใน Equalizer นี่แหละ แล้วไอ้เจ้าทฤษฎีทุ้มกลางแหลมเนี่ยมันเริ่มมายังไงนะครับ อ่า เริ่มแรกนะครับ ก่อนที่มันจะเป็นทฤษฎีทุ้มกลางแหลมที่ผมจะเล่าให้ฟังนะครับ ใช้วิจารณญาณในการรับฟังนะครับ มันเริ่มมาจากว่าผมอะอยากได้ อยากได้ ปิกอัพ นะครับสักตัวหนึ่งอยากจะโมอยากจะโมกีตาร์นะครับ อยากจะซื้อปิกอัพ มาเปลี่ยนกีตาร์ไฟฟ้านะครับ เสร็จแล้ว คุณลุงนะครับเขาก็บอกว่า เข้าไปดูในเว็บไซต์สิ ในเว็บไซต์เนี่ยเขาจะมีชื่อรุ่นมีอะไรบอก แล้วเขาจะบอกว่าในรุ่นนั้นน่ะ มี ค่าอะไรต่ออะไรบ้างนะครับ อย่างเช่นค่า ดี ซี อาร์ นะครับ ก็คือค่าความต้านทานไฟฟ้ากระแสตรงนะ หรือที่เราบางคนชอบ เอายึดค่า ดี ซี อาร์ เนี่ยมาพูดว่า Pick up แรงหรือไม่แรงนะครับ เป็น low output เป็น high output อะไรประมาณนี้ เสร็จแล้วอย่างหนึ่งที่ในเว็บไซต์นะครับ ที่ผมอย่างอย่างที่ผมเจอเนี่ยในเว็บไซต์เขาจะบอกว่า Pick up ตัวนี้ให้เสียงกลางเท่าไหร่ ให้เสียง เบสเท่าไหร่นะครับ ให้เสียงทุ้มเท่าไหร่ เสียงกลางเท่าไหร่ เสียงแหลมเท่าไหร่นะครับ อันนี้ก็คือ เริ่มต้นของ <coughs> ที่ว่าเออทุ้มกลางแหลมนะครับ ก็คือไปไปฟังเสียงไปฟังเสียงอ่าปิกอัพนะครับเฮ้ยเราจะเอามาใส่เพราะอะไร ตัวผมเองเนี่ยนะอย่างที่ผมเคยเล่าหลายๆคลิปถ้าเพื่อนๆเคยเคยรับชมนะครับ ผมจะเป็นคนที่ผมเริ่มมาจากกีตาร์หัวปักมันเป็น Strat ซิงซิงซิงใช่ไหมแต่ผมเป็นคนที่ไม่ชอบเสียงที่ neck pick up เลยนะครับ ผมชอบเสียงของ middle pick up นะครับ เสียง bridge ผมก็ไม่ได้ชอบนะ แต่คือเวลาเล่นเสียงแตกเล่นอะไรมันปรับไปตรงเสียง bridge แล้วมันใช่กว่า มันพุ่งมันแผดมันสะใจนะครับ ก็จะปรับไปตรงนั้น แต่ถ้าเกิดว่าจะเอาเสียง clean เนี่ยผมก็จะอยู่ตรง middle position นะครับ อยู่ตรงกลางนะครับ อ่ะ ทีเนี้ย ก่อนหน้านี้ผมก็พูดเรื่องอ่า equalizer ใช่ไหมครับ ใน equalizer หรือว่าพูดเรื่องการปรับหน้าตู้ที่มี knob สาม knob เนี่ยทุ้มกลางแหลมเนี่ย bass middle treble เนี่ย เสียงอะไรให้อะไรนะครับทำความเข้าใจมันก่อนนะครับ รู้ว่าเออบวกลบอะไรเป็นอะไรแล้วก็ค่อยไป ค่อยไปพูดเรื่องของรสนิยมความชอบส่วนตัวนะครับซึ่งผมก็อธิบายไปแล้วแหละ ว่าไอ้รสนิยมความชอบส่วนตัวอะไรเนี้ยบางทีมันเกิดมาจาก reference ของการที่เราชอบศิลปินที่เราชื่นชอบนะครับเราก็จะจูนเสียงกีตาร์เราให้ไปหาศิลปินคนนั้นโดย โดยไม่รู้ตัวนะครับมันเป็น reference ที่อยู่ในใจ อ่า ต่อมานะครับ กีตาร์หัวปักผมเนี่ยที่เป็นไฟฟ้าเนี่ย ผม modify มัน เอา pickup single coil ใส่แต่ผมใส่ตัวเดียวและ volume ตัวเดียวนะครับ และจังหวะถ้าผมเบื่อๆผมก็ขายออกมาแล้วก็เปลี่ยนตำแหน่งนะครับมันมีรูว่างสามรูเปลี่ยนตำแหน่ง แล้วผมก็ทำการ ทดลองนะครับซึ่ง เฮ้ยทำไมเมื่อก่อนทำไมเมื่อก่อนเราไม่ชอบตำแหน่ง neck เลยนะครับอย่างที่ผมเคยพูดว่าผมใช้ Strat ไม่เป็น ศิลปินที่ใช้ Strat ชอบใช้ยังไงชอบเล่นยังไงแต่เราไม่ชอบเราหาเสียงนั้นไม่เจอนะครับ อันดับแรกคือกีตาร์เรามันมาตรฐานไม่ถึงด้วยนะครับอ่ะทำความเข้าใจไอ้ ที่ที่วันนี้หยิบกีตาร์โปร่งนะเพราะทำความเข้าใจง่ายๆก็คือ เวลาเราดีดกีตาร์โปร่งทุกคนต้องมีกีตาร์โปร่งเป็นพื้นฐานอยู่แล้วใช่ไหมครับ ถ้าเราดีดตรงกลางครับ ตรงกลางนะครับ ถ้าเพื่อนๆกีตาร์มี sound hole ก็ดีดตรงกลางเลยนะครับ มันก็เปรียบเสมือนกับ middle position ของของตัวกีตาร์ Strat ใช่ไหมครับ ถ้าผมดีดตำแหน่งข้างหน้าๆนะครับประมาณนี้ มันก็เหมือนตำแหน่ง neck position ของกีตาร์ Strat ใช่ไหมครับ แล้วผมบีดตรงหลังๆอย่างนี้นะครับ มันก็คือตำแหน่ง bridge ของกีตาร์ Strat นะครับ แล้วเราก็สังเกตเสียงนะครับ ถ้าเราดีดตรงกลางเนี่ยผมรู้สึกว่าตรงกลางเนี่ย มันคือ balance middle balance แต่เมื่อไหร่ถ้าเริ่มดีดข้างหน้า มันจะเริ่มทุ้มนะครับเริ่มเริ่มแบบมีความ warm มีมัน mellow มัน warm มันทุ้มนะครับ ถ้าดีดทั้งข้างหลังๆนี่นะครับ ก็คือมัน bright นะครับ เสร็จแล้ว เราเราเราเรียนรู้อย่างนี้ใช่ไหมครับแล้วในกีตาร์ Strat เนี่ยมันก็จะมีตำแหน่ง selector นะครับรวมทั้งตำแหน่งผสมด้วยเอาตำแหน่งหลักๆก่อนแล้วกันนะครับ ถ้าเราอยากเล่นให้มันดูอุ่นๆ warm ๆเราอาจจะดีดข้างหน้า สมมุติถ้าผมอยากให้มันแบบจิกๆกัดๆมันดูแหลมๆพุ่งๆอยากให้มันโปร่งๆผมอาจจะดีดข้างหลังนี้นะครับ อ่ะ ค่อนข้างเห็นชัดใช่ไหมครับ ต่อมานะครับ ต่อมานะครับ ย้อนกลับไปที่ตอนแรกที่ผมพูดค่าค่าค่า ดี ซี อาร์ นะครับ หรือที่เราเข้าใจว่าเออปิกอัพเราแรงหรือไม่แรงนะครับ เออก็มีหลายๆท่านเนี่ยอธิบายว่าค่า ดี ซี อาร์ ทำไมมันต้องมีมากมีน้อย เพราะว่า เอามาวางในแต่ละตำแหน่งอย่างเช่น ตำแหน่งในปิกอัพสายมันมีการแกว่งได้มากนะใช่ไหมครับ ถ้า ค่า ดี ซี อาร์ มันมันเยอะ มันก็จะรับเยอะ แล้วมันก็จะ เสียงมันก็อาจจะแบบมีความบวมเบอร์นะครับ ถ้า ตำแหน่ง bridge เนี้ยสายมันสั่นได้น้อยใช่ไหมครับ ก็เลยต้องมีค่า ดี ซี อาร์ ที่มันเยอะเพื่อจะ เอ่อเหมือนกับว่าให้มันรับให้มันแรงกว่าเพื่อมันรับการสั่นที่น้อยกว่าได้นะครับ แต่ในอีกสิ่งหนึ่งที่ผมรู้สึกว่าอาจจะไม่มีใครพูดถึงนะครับ ว่าจริงๆแล้ว ค่า ดี ซี อาร์ เนี่ยที่มันน้อยๆนะครับ เหมือน Pick up ที่มันแบบ Pick up เป็น Pick up ที่มันเป็น Pick up low output เนี่ย ยิ่งค่า ดี ซี อาร์ มันน้อยเนี่ย เสียงที่มันได้มันจะ bright นะครับ เสียงมันจะสสว่างใสนะครับ แต่ถ้าค่า ดี ซี อาร์ มันมากนะครับ เสียงมันก็จะ ออกไปทางเป็นทาง warm นะครับ เพราะฉะนั้น ย้อนกลับไปข้างล่างเหมือนเดิม ไอการทดลองของผมที่เอากีตาร์ไอกีตาร์ Strat กีตาร์หัวปักของผมเนี่ย มี single coil ตัวเดียวแล้วย้ายปิกอัพไป ปิกอัพมีค่า ดี ซี อาร์ ที่ เท่ากันก็คือ ห้า ดี ซี อาร์ ค่า ดี ซี อาร์ ตรงนี้ วัดจากมัลติมิเตอร์แล้วเนี่ยของผมได้ ห้าจุดแปด เค นะครับ ก็คือถือว่าเป็น low output อะเป็นสไตล์ Strat เลย พออยู่ในตำแหน่ง neck นะครับ มันก็ดูเออไม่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 หนาไปไม่จนมันจนไม่บวมจนสามารถ อี คิว ได้นะครับ แต่พอเริ่มมาอยู่ตรงกลางเนี่ยที่ผมบอกว่ามันตำแหน่งกลางของ Strat เนี่ยมันเริ่ม balance ใช่ไหมครับ มันก็ มันก็ เออโอเค มันดูมันดูไม่ซ้ายไม่ขวา มันดูอยู่ตรงกลางจริงๆนะครับ แล้วพอตำแหน่ง bridge ปุ๊บ มันรู้สึกเฮ้ย มันแบบมันบางลงแล้วมันดูเป็นเสียงมันดูแผดๆนะครับ เสียงมันดูแหลมๆนะครับ อ่ะ <coughs> แล้วด้วยความที่ผมอ่ะ ก็มีมัลติมิเตอร์อยู่ใช่ไหมผมสามารถวัดค่า ดี ซี อาร์ ของ Pickup ได้นะครับ ผมก็เลยลองเอาไปวัดกับอ่า Squier ของ Nao Ola นะครับ ว่า ค่า ดี ซี อาร์ ของ Pickup เนี่ยมันเป็นประมาณเท่าไหร่นะครับ ผมรู้สึกว่ากีตาร์ Strat ตัวนี้มีความเสียงหนามาก มีความเสียง อุ่นมาก เสียงมัน warm มาก เสียงมันหนามากนะครับ มาบวกกับ ที่ฝรั่งบอกนะครับ ยิ่งค่า ดี ซี อาร์ เยอะๆเนี่ย เสียงมันจะยิ่ง warm เสียงมันจะยิ่งอุ่นนะครับ ผมรู้สึกว่าเออเฮ้ย Strat Strat Squier Olan เนี่ยมันมีความแบบมันมีความขุ่นๆมีความแบบ ไม่ bright ไม่สะอาดเหมือน Strat ทั่วไปเลย แล้วเวลาใช้จะรู้สึกว่า ต้องเอาไปใช้กับตู้แอมอย่าง Marshall ต้องใช้กับตู้แอมอย่าง Vox อะตู้แอมที่มันแหลมๆอะ ตู้แอมที่มันอุ่นๆ warm warm สไตล์ Fender อะไรเงี้ยอาจจะไม่ไม่เหมาะกับมันนะครับ ผมก็เอา มัลติมิเตอร์ไปวัด ปรากฏว่า ปิกอัพทั้ง สาม ตัวเนี่ยมีความแรงไม่เท่ากันแต่นะครับแต่ว่ามันแรงจริงๆก็คือ ปกติถ้าเราเจอปิกอัพตำแหน่ง bridge เนี่ยแรงสัก หมื่นสองพัน หรือ หมื่นสี่พัน เนี่ยก็คือแรงแล้วนะครับ หรือบางคนอาจจะมองว่าเป็น medium นะ แต่ตัว Squier Olan เนี่ย mini hum ตำแหน่ง bridge เนี่ยแรงตั้ง สองหมื่นสามพัน ตัวกลาง หมื่นหกพัน เนี่ยครับ ตัวหน้าก็ประมาณหมื่นต้นๆอย่างเงี้ยหมื่นสี่พันอะไรเงี้ยมันมันมันมีมันแรงมากนะครับ มันก็เลยทำให้กีตาร์ตัวนี้เสียงมัน warm มาก เสียงมันอุ่นมากนะครับ เสร็จแล้ว อ่ะ ผมเรียนรู้ ผมเรียนรู้อ่า ทุ้มกลางแหลมนะครับ จาก จากเริ่มต้นจากการหาปิกอัพใช่ไหมจาก D D D ค่า C D C R ในปิกอัพนะครับ จากการที่ผมเคยเอากีตาร์ Strat หัวปักของผมเนี่ยมาย้าย position ตำแหน่งปิกอัพโดยใช้ปิกอัพแค่ตัวเดียว volume ตัวเดียวเนี่ย มันก็ทำให้ผมเรียนรู้นะครับ พอผมไปวัดค่าใน Squier Olan ค่า ดี ซี อาร์ มันก็เยอะนะครับ เวลาเอาไปเล่นกับเสียง clean ในตู้แอมเนี่ยรู้สึกเฮ้ยตัวนี้ warm ว่ะ ตัวนี้อุ่น ตัวนี้ warm นะครับ แล้วเสร็จผมก็มีอ่า Strat sing sing hum อีกหลายตัวอะไรเงี้ย ผมก็เอามาวัดค่า ดี ซี อาร์ หรือว่ามีอ่า พวก hum hum ทั้งหลายแหละที่ผมมีเนี่ยนะครับ ผมก็เอามาวัดค่า ดี ซี อาร์ นะครับ ตัวไหนที่ค่า ดี ซี อาร์ น้อยๆนะครับ มันก็จะมีความ เอ่อ เหมือนกับว่าถ้าภาษาผมนะ มันก็เป็นมิตรกับเสียง clean เสียง clean มันจะค่อนข้างมีความแบบ สะอาดกว่าสว่างกว่านะครับ แม้จะเป็น humbucking อย่างตัวอย่างใน Paul Smith McCarthy เนี่ยครับ ที่ค่า เขาเป็น humbucking ก็จริงแต่ค่า ดี ซี อาร์ เขาอยู่ประมาณ แปด เค เองนะครับ ไม่เยอะนะครับ บางคนก็ว่าเป็น low output เลยแหละ ทั้งๆที่เป็นตำแหน่ง bridge pickup นะ แต่ผมรู้สึกว่า เฮ้ย ถ้าถ้าค่า ดี ซี อาร์ มันน้อย เวลาเสียง clean มันก็ละมุนนะครับ เวลาเสียงแตกมันก็แตกไม่เยอะ แตกไม่แตกไม่โหด แตกไม่แข็งอะ่ะ มันก็เหมาะกับอีกแบบหนึ่งนะครับ ผมเรียนรู้เลยนะครับ เฮ้ย โอ้ถ้า pick up low output นะ มัน character เสียงประมาณนี้ อะไรอย่างนี้นะ มัน มัน เออ เอาไปเล่นเพลงอย่างนี้ผสมกับกีตาร์ที่ไม้อย่างนี้นะครับ ต่อมาครับ เรื่องไม้นะครับ โอเค แน่นอนกีตาร์เนี่ยมันประกอบด้วยไม้นะครับ แต่ว่าเราก็ต้องยอมรับว่ามันมี nut ในกีตาร์ไฟฟ้าก็จะมีทองเหลืองมีเป็นโครมเป็นอะไรก็ว่าไป ในนี้ก็จะมีเป็นพลาสติกเป็นกระดูกเป็นอ่า เป็นกระดูกเทียมแบบ Graphtec NuBone อะไรอย่างนี้นะครับ สายเองอะไรดีมันก็ไม้เนี่ยมันก็มีผลนะครับ ทีนี้ โอเคในในในพอนี้จะเริ่มข้ามไปพูดเรื่องไม้นะครับ ผมต้องวงเล็บไปก่อนนะ ทุกคนต้องเข้าใจใน tone wood หรือเชื่อใน tone wood ว่า tone wood มันมีจริงนะครับ แต่ถ้าคนที่แบบรู้สึกว่า tone wood มันไม่มีจริงเนี่ยในสิ่งที่ผมอธิบายมันอาจจะไม่เข้าใจนะ แต่ไม่เป็นไรยังไงลองลองค่อยๆใจเย็นๆลองฟังไปก่อนนะครับ ในเรื่องของในเรื่องของไม้เนี่ยนะครับพอเอาทฤษฎีที่บอกว่ามันมีทุ้มกลางแหลมเข้ามาตั้งเนี่ยนะครับ ผมก็เริ่ม เริ่มมีความ เข้าใจในแบบส่วนตัวของผมนะครับ วงเล็บโตๆเลยนะ ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ เป็นทฤษฎีส่วนตัวของผมนะครับ เวลาเราฟัง เพลงศิลปิน เพลงแจ๊สเพลงอะไรเงี้ย แล้วเขาจะใช้กีตาร์ semi-hollow ตัวใหญ่ๆ แล้วปิกอัพตัวข้างหน้า ที่เป็น humbucking ใช่ไหมครับ เราก็จะแบบโหมัน mellow มากเลยสำหรับแจ๊ส มันจะ warm หนาใหญ่อุ่นเหลือเกินนะครับ แต่ พอ ทำไมเป็น Gibson อี เอส สามสามห้า แล้วรู้สึกว่าเฮ้ยมัน มันสว่างกว่ามัน bright กว่าวะมันมันแทนที่มันจะ mellow ขุ่นๆ มันกลับไม่ mellow ไม่ขุ่นๆนะครับ ก็ไปศึกษา เฮ้ย body เขาเป็นไม้เมเปิลครับ body เขาเป็นไม้เมเปิล แล้วเวลาเราเราเล่นนะครับกีตาร์ส่วนใหญ่กีตาร์ไฟฟ้าคอมักจะเป็นเมเปิลนะครับ ส่วนใหญ่ก็คอเมเปิล คือผมก็คิดว่าเมเปิลอ่ะมันน่าจะเป็นเรื่องของ ไม้ที่หาง่าย แล้วก็เป็นเรื่องของไม้ที่มีความแข็งแรงที่จะเอามาทำคอใช่ไหมครับ เพราะคอต้องมี truss rod ต้องสู้กับสาย ต้องสู้กับสายที่มันขึงเนี่ย ก็น่าจะเลือกไม้ที่มีความแข็งแรงนะครับ แต่ปรากฏว่า เออ พอเราฟังอย่างนี้ปุ๊บ เราก็เข้าใจว่า อ๋อ เฮ้ย ถ้าอย่างเงี้ย เมเปิลเนี่ย ไม้เมเปิลเนี่ยนะครับ น่าจะให้เรื่องของ เสียงความเสียงแหลม ให้เสียงแหลม แหลมใส ความกระจ่างใส ความแหลมเนี่ยเยอะนะครับ แล้วเวลาเราดู body ไม้ body ไม้ที่ที่เราใช้นะครับ หลักๆเลยนะครับ มี Alder มี Mahogany มี Ash นะครับ มี Basswood นะครับ มี Poplar นะครับ สักห้าตัวเนี้ยนะครับ ที่ที่ผม รู้สึกว่าจะเจอกันเยอะๆนะครับ ในในกีตาร์ คอก็คือ คอ Mahogany คอ Maple fretboard ก็มี fretboard Maple fretboard Rosewood แล้วก็ fretboard Mahogany เอ่อ fretboard Ebony นะครับ ไม้ดำๆ ทีนี้ผมก็เริ่ม เอ่อ ลองจัดหมวดหมู่มันนะครับ ในความรู้สึกส่วนตัวนะแล้วจากประสบการณ์นะครับ ผมรู้สึกผมบอกว่าเฮ้ย ถ้า ไม้ body เป็นมะฮอกกานีคอเป็นมะฮอกกานีสไตล์ Gibson นะครับ เสียงเนี่ย มันก็จะมีความเป็นเสียงกลางเยอะ เสียงกลางเยอะ เสียงกลางโดดเด่นนะครับ แล้วแต่ว่าจะมีติดนิดนึงว่ามันจะติด mid low มันจะติดกลางต่ำมาเยอะนะครับ ในพวกมะฮอกกานีเนี่ยก็จะมีความแบบ บางคนจะรู้สึกว่ามันค่อนข้างที่จะ muddy นะครับ มีความขุ่นๆมัวๆอะไรบางอย่างอยู่ อันนั้นคือ character ของ tone wood ของไม้นะครับ เมเปิลเป็นใสนะครับ มาฮอกกานีเป็นกลางและกลางต่ำนะครับ ส่วน Alder เนี่ยผมรู้สึกว่าไม้ Alder เป็นไม้ที่ balance เป็นไม้ที่อยู่ตรงกลางนะครับ ไม่ ไม่มีอะไรโดดเด่นจนเกินไปนะครับ ต่อมาไม้ body ก็คือเอ่อไม้ Ash นะครับ body ที่เป็นไม้ Ash เนี่ยจะหาฟังหาเจอได้ตามพวก Tele หรือ Strat ของ Fender นะครับ ซึ่งเวลา body เป็นไม้ Ash แบบสังเกตนิดนึงนะครับ ว่าผมรู้สึกว่าเสียงมันจะมีความเสียงกลางเยอะ แต่ออกไปทาง กลางแหลมนะครับ เสียงแหลมเยอะ เสียงกลาง เสียงกลางเยอะ เสียงกลางแหลมเยอะนะครับ ถ้า body เป็นไม้ Ash ต่อมาอ่า body มะฮอกกานีไปแล้วอ่า Alder ไปแล้ว อ่า Ash ไปแล้วนะครับ ปล่อยไปมามาเอ่อ body ต่อไปที่เป็น basswood ครับ บางคนเรียก basswood basswood ก็อันเดียวกันนะครับ อ่า ส่วนตัวผมนะ ผมมองว่า basswood เนี่ย ให้เสียงเบสเยอะ ให้เสียงเบสได้ดี ให้เสียงเบสได้เยอะนะครับ ถ้ากีตาร์ที่ body เป็นไม้ basswood เนี่ย ผมรู้สึกเลยว่า เฮ้ย ถ้ากีตาร์อย่างเงี้ย แล้วเป็นสไตล์แบบ humbucking humbucking นะ มันจะให้เสียงแตก ให้เสียงอะไรที่ได้ดีมากเลย มันจะแน่น มันจะแน่นมาก เสียงเบสมัน มันจะแน่นมากนะครับ อันนี้เป็นความรู้สึกส่วนตัวนะ ก็คือ ดีเรื่องย่านเบสนะครับ ต่อมาไม้ poplar ผมมองว่า poplar บางคนหลาย ๆ คนจะบอกว่า poplar มันจะเหมือนกับ basswood นะครับ แต่ส่วนตัวผมผมรู้สึกว่าไม่ ผมรู้สึกว่า poplar มันเหมือนกับ มันเหมือนกับ alder มากกว่า มีความกลางๆ ไม่ไม่เบสเยอะไป ไม่กลางเยอะไป ไม่แหลมเยอะไป เหมือนเปิดเหมือน body alder มันคือแบบ balance เลยอะ แล้วคุณก็ไปแต่งเอาที่ fretboard อ่ะ ต่อมา fretboard fretboard แน่นอน fretboard มีเมเปิลก็ให้เรื่องแหลมใสนะครับ อ่า fretboard ที่เป็น rosewood ก็เป็น fretboard ที่ ให้เสียงไปในย่านอุ่น warm นะครับ fretboard ebony fretboard ebony ให้เสียงแหลมนะครับ แต่เป็นลักษณะแหลมแหลมที่มีความแหลมคมคมนะครับ แหลมแบบคมคม แหลมแบบมีความแบบ จิกจิกนะครับ อ่ะทีเนี้ยเราลองเราลอง เราเราเข้าใจเรื่อง Pick Up แล้วเนาะ Pick Up Low Output ดี ซี อาร์ ทุ้มกลางแหลมประมาณไหนอะไรยังไงนะครับ เรื่องต่อมาคือเรื่องอ่าไม้ body ของ body ของตัวกีตาร์นะครับ ว่าไม้อะไรให้ย่านเสียงอะไร ประมาณไหน วงเล็บตัวโตๆเหมือนเดิมนะ อันนี้ผมพูดจากความเข้าใจส่วนตัวของผมนะครับ อ่ะ เราเข้าใจแล้ว ทีนี้เราลองเราลองจินตนาการจับคู่นะครับ ถ้าอยากได้ กีตาร์ที่ warm warm เลย warm warm จัดๆเลย body เป็น alder คอเป็นเมเปิลแน่นอนนะครับ แล้ว fret ก็ เนื้อ fingerboard เนี่ยเป็นไม้ rosewood แล้วหาปิกอัพที่เป็น ดี ซี อาร์ เยอะๆหน่อยมามาใส่นะครับ warm แน่นอน แต่สมมุติว่าเอ้ยถ้าอยากได้ กีตาร์ที่ character สว่างสว่างสดใส bright bright หน่อย อาจจะไปเลือก body ที่เป็นไม้ ash นะครับ body ที่เป็นไม้ ash แล้วก็เอาคอเป็นเมเปิลอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็จะมีความสว่างสดใสและมีความคมชัด หรือว่าหรือว่าอย่างหลาย ๆ สเปคที่เราเคยเจอคือ body เป็น alder นะครับ แล้ว fretboard เป็น ebony มันก็จะมีความแหลมแบบคม ๆ จิก ๆ นะครับในในหลาย ๆ ตัว แล้วก็แล้วแต่สไตล์การเลือกใช้ แล้วก็แล้วแต่ ปิกอัพที่จะเอาไปใส่ด้วย เพื่อให้ได้เสียงอะไร ให้ได้ย่านไหน ความต้องการย่านไหนนะครับ อันนี้ก็คืออ ทฤษฎีที่ผมรู้สึกว่าเออมันเป็นทฤษฎีแบบ ที่ผมเข้าใจของผมเองนะทฤษฎีทุ้มกลางแหลม ทำความเข้าใจกับปิกอัพทำความเข้าใจกับค่าต่างๆ แล้วก็ทำความเข้าใจกับเนื้อไม้ tone wood นะครับ แล้วเอามาผสมผสานกันบอกเฮ้ยทำไม sound เป็นอย่างนี้นะครับ แล้วก็ อีกอย่างหนึ่งนะครับที่ผมรู้สึกที่ผมเจอมานะ ส่วนตัวนะ ผมไม่รู้เพื่อนๆจะเจอไหมหรือว่าผมจะถูกหลอกหรือเปล่านะครับ ผมจะยกตัวอย่าง ศิลปินไทยเพลงเพลงหนึ่งนะครับ ก็คือเพลงเพลงแกล้งนะครับ ของวง Silly Fools เนี่ย ถ้าพี่ต้นเนี่ยเขา ไม่ได้ใช้กีตาร์ตัวอื่นอัดนะ ถ้าพี่ต้นเขาใช้ไอ้ จี แอนด์ แอล Skyhawk นะครับ ถ้าผมจำชื่อน่าจะจำไม่ผิดนะ ชื่อรุ่น Skyhawk อะ ที่เป็นตัวสีแบบ Sunburst เป็น Pick Up Sing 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 ของ จี แอนด์ แอล ตัวนั้นนะครับ ผมผมได้ยินเสียงเนี่ย ผมรู้สึกเอ้ยโซโล่เพลงเนี้ยเสียงมันมีความเสียงมันพุ่งมากเลย เสียงมันเป็นแบบเสียงเสียงกลาง มันพุ่งมันโดดเด่นมากๆเลย sound sound เนี้ยมันเป็น sound ของ พวกไปทางโทน Gibson อะ แต่ถ้าแกใช้กีตาร์ตัวนี้ในการอัดเพลงจริงๆอะ ทำไมมันได้ sound แบบนี้วะทำไมมันได้ sound ไปทาง Gibson นะครับ ผมก็ไปทำการ search ข้อมูลนะครับ ปรากฏว่าสเปคของกีตาร์ตัวนี้ body กับคอมันเป็นไม้มะฮอกกานีครับ มันก็เลยถึงบางอ้ออ๋อว่า อ๋อ แบบ สิ่งที่เราสิ่งที่เราได้ยินอ่ะมันคือ มันคือ tone wood นั่นเองนะครับมันคือ character ของเนื้อไม้ก็นั่นเองนะครับ ทีเนี้ย มันจะกลับมาที่ไอ้ที่ผมเล่าไอ้ทฤษฎีทุ้มกลางแหลมยังไงนะครับ คือบางครั้งเนี่ยในการอธิบายในการทำความเข้าใจ เรื่องเนื้อไม้เรื่อง tone wood ก็ดีหรือเรื่องปิกอัพก็ดีเนี่ยนะครับ ถ้า มันอธิบายง่ายๆว่า ต้องการ โทนทุ้มกลางแหลมยังไงนะครับ ต้องการทุ้มกลางแหลมยังไงหรืออธิบายเรื่องเนื้อไม้เนี่ยเรื่องเรื่องไม้ tone wood เนี่ยว่า tone wood ของไม้ยี่ห้อนี้ให้โทนเสียงในย่านไหนนะครับ ได้เยอะกว่ากันนะครับ เราเราเราทำความเข้าใจแล้วนี่ไอ้เรื่องของความชอบนะครับอย่างเช่นบางคนชอบหูฟังที่มัน extra bass bass เนี่ยมีหูฟังที่มันมีเบสหนักๆนะครับ บางคนไม่ชอบชอบหูฟังที่มันกลางเยอะๆหรือแหลมเยอะๆอันนี้เป็นรสนิยมความชอบเป็นเอ่อเป็นเรื่องส่วนตัวนะครับไม่มีถูกผิด แต่ในการที่เราลงไปในสนามนะครับในการเล่นไปการเล่นจริงๆในการใช้งานจริงๆเหมือนที่เราเคยได้ยินอ่ะ กีตาร์เบสเยอะมันก็ไปตีกับเสียงเบสไปตีกับ kick snare ไปตีกับกระเดื่องอ่าเสียงกระเดื่องเขาก็เป็น low bass เขาก็เป็น low กีตาร์จะไป low อีกเยอะทำไมอันนั้นก็เป็นเรื่องของแบบ สนามของที่มัน expert ขึ้นไปแล้วนะครับ แต่ถ้าเราทำความเข้าใจทุกสิ่งทุกอย่างได้ง่ายๆเลยด้วยการที่เราบอกว่าเอองั้นงั้นงั้นก็ฉันก็บอกว่าเออเธอชอบเสียงอะไรอ่ะชอบเสียงกลางเยอะๆชอบเสียงแหลมเยอะๆชอบเสียงเบสเยอะๆทำความเข้าใจกับสิ่งที่เธอต้องการนะครับและอธิบายแบบง่ายๆว่าทุ้มกลางแหลมอย่างเงี้ย ผมเชื่อว่ามันน่าจะ มันน่าจะอ๋อหรือว่ามันน่าจะเข้าใจง่ายนะครับ เฮ้ยฉันอยากได้ character กีตาร์ที่มันแบบมีเสียงกลางเยอะๆหน่อยนะครับ ก็อาจจะไปเลือกมาฮอกกานีไปเลือก ash หรือเอ้ยฉันแบบต้องการแบบ balance balance ดีกว่าแล้วเดี๋ยวมาบวกลบเอาที่ อี คิว หน้าตู้หรือมาบวกลบเอาที่อย่างอื่นเอานิดๆหน่อยๆอะไรเงี้ยนะครับ อาจจะไปเลือก body เป็น Alder นะอะไรเงี้ยต้องการ Pick up warm ไม่ warm ก็ไปดูที่ค่า ดี ซี อาร์ นะครับ พอเปลี่ยนมุมมองคิดไปไปมองด้วยมุมมองเนี้ย ผมว่าทุกอย่างมันเข้าใจง่ายขึ้นเยอะขึ้นเลยอะ ทุกอย่างมันอ๋อมันก็ มันก็แค่นี้เองอะมันไม่ได้มีมันดูไม่ได้มีอะไรที่มันลึกลับซับซ้อนหรือไม่ได้มีอะไรที่ มันเข้าใจยากเลย นะครับถ้าลองมองในมุมแบบนี้ในในสิ่งที่ผมมองในมุมมองของผมนะ ทุ้มกลางแหลม ก็ เป็นความเข้าใจของผมนะครับ อ๋ออีกนิดนึง สิ่งที่เจอนะครับปิกอัพถูกๆ ปิกอัพถูกๆ อย่าง กีตาร์หัวปักผมเนี่ยที่จะเห็นว่ามีปิกอัพอยู่ตัวเดียวปิกอัพตัวนั้นราคาประมาณห้าสิบหกบาท ซื้อมาจากในแอปส้มนะครับเอามาใส่ สิ่งที่ปิกอัพ แพงๆให้ กับปิกอัพราคาถูกนะครับปิกอัพแพงๆเนี่ย ให้อะคูสติกที่ดีกว่าให้ความกระจ่างใสให้ความนิ่งของตัวโน้ตให้อะไรต่ออะไรที่มันเคลียร์กว่า ในปิกอัพที่มันราคาถูกกว่านะครับ ส่วนใหญ่มักจะเป็นอย่างนั้น อีกเรื่องหนึ่งที่คนชอบ บางทีผมเคยเจอแล้วคนยี้เลย ปิกอัพเซรามิกกับปิกอัพ Alnico ชอบไปพูดว่า Alnico มันดีกว่ามันเซรามิกมันดูแบบเป็นเหมือนของถูกของยี้ของที่ไม่ดีจริงๆแล้ว ปิกอัพจะเป็นเซรามิกจะเป็น Alnico สอง Alnico สี่ Alnico ห้าอะไรก็แล้วแต่มันก็คือแม่เหล็กครับ type ของแม่เหล็กชนิดของแม่เหล็ก ซึ่งแต่ละแม่เหล็กให้ character เสียงให้ character อะไรที่ ที่มันไม่เหมือนกัน ต่อให้เป็นแม่เหล็ก Alnico สองแต่เป็น Alnico สองที่แม่เหล็กคุณภาพมันแย่มันก็แย่ได้นะครับ ถ้าเป็นแม่เหล็กเซรามิกแต่มันเป็นแม่เหล็กเซรามิกที่สร้างมาอย่างมีคุณภาพมันก็เสียงดีได้นะครับลองไปดูที่ พวกน่าจะเป็น Seymour Duncan ที่เป็น Nazgul นะครับอันนั้นคือเซรามิกนะ เซรามิกก็ให้ character หนึ่งนะครับเหมาะอาจจะเหมาะกับไปเล่นเพลงแบบอีกแบบหนึ่งอะไรเงี้ยนะครับ ถ้า Alnico สองก็อาจจะเหมาะกับอีกแบบหนึ่ง Alnico สี่ Alnico ห้าอะไรก็อาจจะเหมาะกับอีกแบบหนึ่งนะครับแต่ส่วนใหญ่ของถูกอะคุณภาพมันก็ low ตามราคาที่มันถูกแล้วเราก็จะมักเจอว่าเฮ้ยเสียงมันดูมีความ ขุ่นๆไม่กระจ่างใสไม่ bright เลยถ้าเทียบกับปิกอัพที่มันราคาแพงกว่าส่วนใหญ่ปิกอัพราคาที่แพงกว่ามันก็จะสะอาดกว่าสว่างกว่าใสกว่า bright กว่าคุณภาพดีกว่าประมาณนั้นครับ โอเค อ่าผมคิดว่า ประมาณนี้แล้วกันนะครับในสิ่งที่ผมรู้สึกว่าเออมันเป็น ทฤษฎีมโนของผมนะครับเรื่องทุ้มกลางแหลมถ้าอธิบาย ความเข้าใจในเรื่องราวต่างๆนะครับเป็นเรื่องของทุ้มกลางแหลมเนี่ยมันน่าจะรู้สึกเออเข้าใจได้นะ แล้วก็รู้สึกว่าอยากนำเรื่องนี้มาเล่าให้เพื่อนๆฟังนะครับก็ ฟังหูไว้หูแล้วกันนะครับในสิ่งที่ผมเล่านะครับเพราะว่าผมไม่มี ผมไม่มีทฤษฎีไม่มีตำราไม่มีเครื่องมืออะไรไปวัดนะครับเล่าเพียงแต่จากประสบการณ์ส่วนตัวเท่านั้นนะครับ ถ้าเพื่อนๆฟังแล้วไปลอง ทำความเข้าใจดู ถ้ามันใช่หรือไม่ใช่ยังไง ก็ลองพิมพ์คอมเมนต์ พูดคุยเล่ากับผมนะครับว่าเออมันเป็นยังไงบ้างสิ่งที่ผมเล่ามันใช่หรือเปล่าเอ้ยหรือมันไม่ใช่อะไรอย่างนี้นะครับ ก็ เป็นการพูดคุยกันถือว่า แลกเปลี่ยนความรู้นะครับเผื่อมันจะมีข้อมูลอะไรที่มีประโยชน์สำหรับเพื่อนคนอื่นๆที่เข้ามาดูหรือว่า ได้เข้ามาอ่านคอมเมนต์ว่าเฮ้ยผมคิดว่ามันอย่างนี้นะผมคิดว่ามันน่าจะอย่างนั้นมากกว่าอะไรอย่างนี้ครับหรือว่าคิดเห็นไปในทางเดียวกันหรือแตกต่างกันก็ก็ลองคอมเมนต์กันมาดูนะครับ อ่ะสุดท้ายก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปนะครับก็หวังว่าคลิปนี้มันจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆบ้างไม่มากก็น้อยนะครับ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมขอให้ทุกคนเล่นกีตาร์เล่นดนตรีกันอย่างมีความสุขครับ ขอบคุณครับ